ถ่ายอะไร เดี๋ยวแป๊บนึง เราได้วงยางมาอีกแล้ว จะใส่เพลงเด่น ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยครับช่องแอดมินสระไพศาลชาแนล วันนี้วันที่ 11 เมษายน เวลาประมาณช่วงเช้า 6 โมงกว่าๆนะครับ พามาชม อาชีพที่ผมมีใจรักที่สุด นะครับ เนี่ยนะครับ วันนี้เอาพี่ใหญ่มา ดูแลงานนะครับ ตัวนี้ไม่รู้เป็นไรงอแงครับ นะครับ พามาชมชุดเล็กนะครับชุดเล็ก ชุดเล็กนะครับชุดเล็ก งานบวช ระบบเสียงหวานหวานสาวครับ ลงงานบวชบ้านสะพานหันนะครับ ทีมงานของมจรนะครับ เขตอำเภอปราสาทนะครับที่เห็น นะครับ เราจะมีจุดคัดกรองนะครับ นี่คือองค์ประกอบของงานนะครับที่ จะทำขวัญนาคในวันนี้นะครับ องค์ประกอบ มีเสื่อหมอนมุ้ง นี่คือปัจจัยหลักในการจัดงานบวชนะครับ ต้องมีองค์ประกอบแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ในการทำขวัญนาคนะครับ มีองค์ประกอบแบบนี้นะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ
ต้นทุกจัด เห็ดโคลนเลยนะ เธอจัดอ้อยพลา ผมอะไร ห่วงใคร บนบุโกนแม่เมียนสง่าเทเตียงบรมัย อ้อยเตียงปรก
งานนี้เป็นงาน บวชลูกชายของทีมงานมจรนะครับ
สบาย
ชุดเบส4x2ครับเบส4กลาง2นะครับ อเมเจอร์มาใหม่นะครับ อเมเจอร์มาใหม่ นะครับ แล้วก็ใช้มอนิเตอร์แค่2ใบนะครับมอนิเตอร์แค่2ใบ เพื่อทำพิธีนะครับ ตอนนี้ลูกพี่เราก็กำลังพักผ่อนอยู่ครับลูกพี่เรา อันนี้ระบบเสียงชุดเล็กนะครับแต่เราจัดให้กลางๆหน่อยกลางนิดนึง เพื่อมาโปรโมทนะครับ นานๆได้ออกงานทีนะครับ ก็ งานก็เข้ามาแบบต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ เสร็จจากงานนี้ก็ไปเปิดต่ออยู่หนองแสงต่อนะครับ งานทำบุญ สงพระหรือว่างานพบปะ พี่น้อง นะครับชาวบ้านหนองแสงนะครับ ที่เขาจัดทุกปีนะครับ
สโม บ้านแสน จุ่มใส โอ้ยเนียงจำบองเนื้อ บุยภาษาเนียงกุม เมียนทำไม บองบุ สองคุณ อ้อยบุญพการย
จุดที่กำลังซูมให้ดูเป็นจุดทำขวัญนาคครับนะครับ จุดทำขวัญนาคนะครับ คลิปนี้ก็พามา ให้ชมระบบเสียง อีกอาชีพหนึ่งครับที่ผมมีใจรัก ตั้งแต่เด็กแล้วครับ จนมีเป็นของตัวเองนะครับ มีพี่ชายลงทุนให้ทำธุรกิจนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแค่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ